อืม เราเห็นกวางป่ากวางมูสอยู่ตรงนั้นนะคะ ป่าเห็ดจ้ะพี่น้อง ป่าเห็ดเราป่าใหม่มาแล้ว
Går detta jobbet bra så ska vi göra ordning Lillstaga sen också.
สามีเอาของมาไว้นะจ๊ะเพราะว่าวันนี้สามีสิมาทำอ่า อันทอนให้บ้านเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ มาทำอันทอนให้บ้าน หลังนี้นะคะ รอบๆบ้านนี่กะอุ้ยพี่น้องเอ้ยบ่อยากพาก ป่าล้วนๆป่าเห็ดล้วนๆป่าเห็ดล้วนๆนะจ๊ะแถบนี้ค่ะ อุ้ย ดูก่อนว่านี่คืออะไร บรรยากาศสวยงามมากค่ะ เสียงนกร้องเจียวจ้าวพี่น้องขาพุ่น พุ่นเอาอาหารให้นกเนาะพี่น้อง อู้บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะบ้านที่คนเพิ่นอยู่ตามไอ้ป่าตามเขาเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้สิเป็นอ่าบ้านของ คนโนเวย์นะคะ เป็นบ้านพักร้อนคนโนเวย์นะจ๊ะเพิ่นสิเฮ็ดอ่า ระเบียงเนาะค่ะเพิ่นเอิ้นว่าระเบียงเนาะค่ะ เพิ่นให้สามีต่อมาเฮ็ดระเบียงให้ นี่แหละค่ะ อาชีพของสามีต้อเนาะค่ะ วันนี้ก็เอาของมาไว้ก่อน วันหลังค่อยมาทำเนาะค่ะก็ทยอยเอาของมาเนาะจ้ะอู้เสียงนกร้องบรรยากาศดีมาก อาชีพสามีฝรั่ง อาชีพสามีฝรั่งเนาะจ้ะนี่ค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดงานค้าคักนี่ค่ะพี่น้องค่ะบ่เฮ็ดจั่งซี้ก็บ่ได้เนาะค่ะ เฮ็ดบ่ได้อยู่ได้เซาก็แม่นอั่นสามีต้อนี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ยหน้าหนาวก็ตัดไม้ตัดป่า หน้าร้อนก็ทำงานเติมแต่งบ้านเนาะจ้ะ เป็นช่าง เขาเรียกว่ารับช่างทั่วไป แต่ก็เป็นช่างนี่ค่ะพี่น้อง จริงๆเพิ่นเรียนจบช่างพุ่นเดะค่ะ ออกแบบออกแบบบ้านได้เดะค่ะ ออกแบบบ้านออกแบบหยังได้เบิด เพิ่นเรียนจบช่างเลยแล้วก็เพิ่นก็เรียนจบครูนำเนาะค่ะ เรียนจบครูด้วยจบช่างด้วยนะคะ แล้วก็มีการเรียนเรียนอ่าหมอนำอีกเดะค่ะพี่น้อง เรียนหมอนำแต่ว่าเรียนหมอเรียนนั่นเรียนผู้ช่วยพยาบาลค่ะ อ่าผู้ช่วยหมอนะคะ แต่เพิ่นก็ อ่าเรียนบ่จบนะคะ อันนั้นเพิ่นเรียนบ่จบเพิ่นใจบ่เอาก่อนเนาะจ้ะ <laughs> เพิ่นเลยมาเพิ่นมัก เพิ่นมามักอ่าก่อสร้างมามักเติมแต่งบ้าน เพิ่นก็เลยมาเรียนแบบอ่า นี่ล่ะค่ะ เติมแต่งบ้านแต่งบ้านนี่ล่ะค่ะพี่น้อง และเพิ่นก็ชอบป่านำ เพิ่นชอบป่าเสร็จแล้วเพิ่นก็เลยอัน ชอบตัดไม้ตัดป่า เพิ่นก็เลยอ่า ชอบงานแบบนี้นะคะ
Där nere.
เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดจากนี่ ไปฮอดถนน
Det är fyra och sextio så
แล้วก็ไปเฮ็ดไปฮอดบ้านเลยจ้ะ
nästan fem meter.
Till till huset
Då har vi trettio.
อืม สิเฮ็ดกว้างยาวไปฮอดพี้เลยค่ะ อ๋อทำยาวมาถึงขนาดนี้เลย
trettio, sjuttiofem.
โอเคโอกโซ
Ja, då ska det därifrån ut så.
อืม
Till dit. Och så hela vägen in där.
อ๋อ อืม
Bygger ny trapp.
อ๋อ หุ้ยพี่น้องต่อเห็นอันหนึง <laughs> แต่บ่กล้าเก็บดอกค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ยสวยงามมาก <laughs> อู
Ja, nu flyttar inte för de har kamera.
้ ฮะ
De har kamera.
Jag vet. ตอนนี้กำลังจะมาเอาเบี้ยนั่นต้นกอนนะคะ เราจะไปปลูกต้นไม้กันนะคะ ทุกคน สร้างเบี้ยต้นกอนไว้ก็สิมาเอาเบี้ยต้นกอนเนาะจ้าบัดนี้เรากำลังมาเอาพันธุ์อยู่เนาะจ้าพี่น้อง
Är det grässänkling nu igen?
Hon var på.
นี่ก็คือเอ่อ
Så hon och, ja, hon kom hem igår. Var det en Hon och Ann-Britt Persson var på spa mellan måndag och tisdag.
อันนี้ คือ
Vem så, men är, är det olika storlek på lådorna?
ตอนนี้กำลังมาเอาเบี้ยไอ้ต้นกอนเนาะค่ะ เบี้ยต้นกอนไปปลูกเนาะค่ะ นี่ค่ะก็คือเป็นกองกองจังซี่นี่ก็คือ เบี้ยอยู่ในนี่เนาะค่ะ ต้นกลอนเล็กนะคะ เพราะเราจะไปปลูก เสาร์อาทิตย์นี้ต้องไปปลูกแล้วค่ะ สร้างเพิ่นไว้ หลายพันต้น Hur mångaที่ Hur många
Tio sådana här lådor.
Tio en låda
Nej, det är hundra plantor i varje låda.
โอ้โห
Jag ska ha tio sådana lådor.
กล่องหนึ่งร้อยอัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เอาสิบกล่อง สิบกล่อง กล่องละร้อยต้นนะจ๊ะ กล่องละร้อยต้นสิบกล่องสามีก็มาเอาเบี้ยต้นก่อนไปปลูกอยู่เนาะค่ะพี่น้อง เออเราก็เอาไปสิบกล่องเนาะค่ะ สิบกล่อง หนึ่งกล่องก็มีร้อยต้นนะคะทุกคน เดี๋ยวจะต้อจะพาทุกคนไปดูการปลูก อ่าต้นกอนเนาะค่ะเดี๋ยวต้อยพาไปดูเนาะจ้ะ วันเสาร์นี้เราไปดูกันนะคะ วันนี้มาเอาของก่อน